ดีค่ะ
อาจารย์วันนี้ผมเห็นคุณอนุทินเนี่ยไปที่วชิรพยาบาลซึ่งมันเกิดเหตุดินถนนดินถล่มอยู่ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
จะเรียกว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็สามารถหยิบยกมาเป็นประโยชน์ได้ไหมอาจารย์พฤติกรรมแบบนี้
ค่ะ แน่นอนคือตอนนี้โอกาสของภูมิใจไทยนั้นสูงมาก
ครับ
นะคะ โอกาสที่หนึ่ง เกิดจากการที่เขาผละ ออกมาจากรัฐบาลนี้
อ่าครับ
เมื่อ ถูกยึดมหาดไทย
อืม
แสดงถึงความมีศักดิ์ศรีมีเกียรติภูมิ
อืม
ที่จะไม่ยอมไปยืนคุมเป้าพี่นอกพี่เทา ให้กับระบอบทักษิณ
ครับ
โอกาสที่สอง เมื่อ แพทองธาร ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
อ่า
ว่า ทำผิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงจนกระทั่งต้องพ้น จากตำแหน่งไป
ครับ
หลายพรรคยังคงเกาะเกี่ยวอยู่กับพรรคเพื่อไทย
อืม
ไปนั่งสลอนจับไม้จับมือแสดงว่าสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง
<laughs>
แต่ภูมิใจไทยแสดงความกล้าหาญ
อืม
ในการที่จะไม่สนับสนุน
ครับ
คนที่ทำผิดมาตรฐานจริยธรรม
อืม
โอกาสที่สาม สามารถดึงพรรคเล็กพรรคน้อย มาสนับสนุนการเป็นนายกรัฐมนตรีได้
อืม
จากเจ็ดสิบเสียงของพรรคเอง
ครับ
รวมได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกว่า
อืมเพิ่มขึ้นเยอะนะฮะ
ได้มาเท่าตัว
ใช่
ได้มาจากรวมไทยสร้างชาติสามสิบสามคน
อืม
จากสามสิบหก
ครับ
พรรคพลังประชารัฐ ซึ่งแตกไปเป็น พรรคกล้าธรรม ปรากฏ มาทั้งสองสาขาเลยค่ะ กล้าธรรมก็มา พลังประชารัฐก็มา
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์ ก็มา
อืม
รวมไปเสร็จหนึ่งร้อยสี่สิบกว่า
ครับ
โอกาสอีกอันหนึ่ง ข้อตกลงกับพรรคประชาชน
อืม
พรรคประชาชนตั้งเงื่อนไข ในการจะยกมือให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี เขาตั้งเงื่อนไขนี้กับพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย
ครับ
ทั้งสองพรรคขานรับเงื่อนไข
อ่า
ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ
แถมโปรโมชั่นด้วย
มีโปรโมชั่นมีโปรไฟไหม้ของพรรคเพื่อไทยด้วย
มีโปรโมชั่นด้วย ใช่ครับ
ทันที ที่ตั้งรัฐบาลจะยุบสภา
อืม
ทันที
อืม
แต่ปรากฏว่าพรรคประชาชนเขาก็ไม่เชื่อ
ใช่
พรรคเพื่อไทย เขามองเป็นพรรคเจ้าเล่ห์
อืม ครับ
เคยหักหลังเขาแล้ว เคยฉีก เอ็ม โอ ยู ไปแล้ว ถูกไหม
เจ็บแล้วจำ <chuckles>
เขาเจ็บแล้วจำเขาเป็นคนไง
อืม <chuckles> ไม่ใช่ควายอาจารย์
เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือควาย
<chuckles> ใช่ใช่
พรรคประชาชนเขาเป็นคนเขาเจ็บแล้วจำ
ครับ ครับ
เขาจึงมายกมือให้กับ คุณอนุทิน
อืม
โอกาสต่อไป พรรคส้ม ที่หวังจะชนะถล่มทลาย กระแสตก
อืม
เพราะปรากฏการณ์บุญสิงห์ค่ะ
ครับ ลุงแม่ทัพ <chuckles>
จากทหารมีไว้ทำไม
ใช่
กลายเป็นทหารมีไว้รักษาอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน
อ่า เป็นรูปธรรมเลยนะฮะอาจารย์
ใช่ จากคำถามทหารมีไว้ทำไมกลายเป็นคำถาม พรรคประชาชนมีไว้ทำไม
<chuckles>
ปรากฏการณ์สามกีบ แผ่วไปเยอะ
ครับ
Gen Y Gen Z Gen Alpha รู้แล้วว่าทหารมีไว้ทำไม
อืม
และรู้แล้ว ว่าคนเรารักชาติรักแผ่นดินต้องแสดงออกอย่างไร
ครับ
แม่ทัพภาคสองเป็นไอดอลและเป็นไอคอน
อืม
เสน่ห์ของพรรคส้ม จางจนกระทั่งกระแสไม่มีแล้วก็เป็นโอกาสของพรรคภูมิใจไทยอีก
อ่า โอ้โห โอกาสมาอีกแล้ว อืม
ได้ ขณะเดียวกัน พรรคแดงได้เป็นรัฐบาลเป็นไงบริหาร
โอ้โห เละ
ห่วยแตก
<chuckles>
การพัฒนาใดๆก็ไม่เห็นเป็นประจักษ์
ครับ
ปัญหาที่มีก็แก้ไม่ได้
อืม
มิหนำซ้ำยังทำสิ่งที่ประชาชนเคลือบแคลงอีก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่
ครับ
การตั้งคาสิโน ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ไม่ประทับใจทั้งนั้น
อืม
แจกเงินดิจิทัล ก็ไม่ได้แจกจริงแจกเงินสดสองรอบ พายุเศรษฐกิจจะหมุนกระหน่ำเป็นไงหมุนไหมล่ะ
ไม่มีอะเงียบสนิทเลย
ก็เงียบสนิทเลย
ครับ
แพ็กเกจประชานิยมที่ตะโกนแหกปากกันอยู่บนเวทีหาเสียง
อืม
มีอะไรได้ทำบ้างล่ะ
ไม่มีเลยจ้ะ
ไม่มี ตลาดเงียบเหงาข้าวของราคาแพง
อืม
สินค้าขายไม่ได้ โรงงานปิด กิจการเลิก คนตกงานเป็นเถือกเป็นแถว ยอดการลงทุนจากต่างชาติที่ อี ซี ลดลง
ครับ
ตำแหน่งงานก็ไม่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อส้มก็หล่น แดงก็ร่วง มันคือโอกาสของภูมิใจไทยไหมล่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
ชัดเจนมาก เพราะฉะนั้น มีเวลาแปดเดือน สี่เดือนยุบสภา สองเดือนเลือกตั้ง สองเดือนตั้งรัฐบาลเบ็ดเสร็จ แปดเดือน
อืมเกือบปีเหมือนกันนะ
ใช่ทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอัน
ทำอะไรได้เยอะเหมือนกัน
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ศึกษาจากข้อบกพร่องของพรรคเพื่อไทยก็รู้ว่าควรจะทำอะไร
ครับ
เรื่องที่หนึ่ง มีความชัดเจนเรื่องกรณีพิพาทกับกัมพูชา
อืม
ซึ่งตอนนี้คุณอนุทินพูดชัด ไม่เปิดด่าน
ชัดเจนนะไม่เปิด
ใช่ จนกว่ากัมพูชาจะทำตามเงื่อนไข
อืม
ด้วยความจริงใจ
ครับ
และมอบอำนาจให้ทหาร จัดการทางการทหาร รัฐบาล จะจัดการทางการทูต
อืม
การทูตกับการกับการทหารจะเกี่ยวก้อยเดินไปด้วยกันเพื่อจะจบกรณีพิพาทดังกล่าวนี้
นี่มันสวนทางกับเพื่อไทยเลยนะอาจารย์
แน่นอน
สวนทางกันเลยนะเออ
เพื่อเพื่อไทยเจรจาเจรจาเจรจาแล้วทหารเป็นฝ่ายตรงข้ามทหารเป็นฝ่ายตรงข้าม
อืม
แต่คุณอนุทินชัดเจน ข้อที่สอง คุณอนุทิน จะเอาคนละครึ่งกลับมา
เนี่ยโครงการนี้ถูกใจเหลือเกิน <chuckles> ถูกใจคนไทย
ประชาชนเขารออยู่แล้ว
เดือนหน้าเลยนะฮะอาจารย์แป๊บเดียวเอง
ใช่ถูกต้อง
เอาเลย
ตอนนี้มีแต่คนถามลงทะเบียนยังไงลงทะเบียนได้ยังลงทะเบียนเมื่อไหร่มีเงื่อนไขอะไร แสดงว่าเป็นการกระทำที่ถูกใจประชาชนใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าต่อไปอีกเรื่องหนึ่ง ประกาศชัดเจนแล้ว ไม่เอาคาสิโนแน่
อืม
นอน
อันนี้คือความต้องการของเพื่อไทยนะ <chuckles> ตรงข้ามมันอีกอะสรุปแล้ว
ใช่ไงก็ตรงข้ามกับเพื่อไทย
ครับ
ขณะที่เพื่อไทยดันทุรังจะเอาให้ได้
อืมใช่
คนจะค้านคนจะแย้งยังไงกูไม่ฟังกูจะเอา โอ้โหแต่ภูมิใจไทย ทั้งคุณสมศักดิ์ผู้พ่อ ภราดรและกรวีผู้ลูก
ครับ
ชัดเจน ไม่อ้อมค้อม
อืม
ตรงไปตรงมาไม่เอาคาสิโน
อ่าชัยชนกด้วย ชัยชนกด้วยชัยชนกด้วย
อ้อแล้วก็ลูกคุณเนวินด้วย
อ่าผมลูกพ่อเนวินอ่าแม่อะไรก็ว่าไป
ถูกไหมครับ
<chuckles> ผมไม่เอา
เออ ไม่มีใครเอา
ครับ
มีความชัดเจนในสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ นะคะ ขณะเดียวกัน ทำให้เรื่องของกำแพงภาษีทรัมป์ ให้มีความชัดเจนซะ
อืม
ว่าจะเอายังไงเพื่อที่จะพยุงส่งออกของไทย
ครับ
ไม่ให้หล่นไม่ให้ร่วงไปกว่านี้ อีกเรื่องหนึ่ง แก้ไขปัญหาเรื่องการท่องเที่ยว
อืม
วิเคราะห์ จีนหายไปเพราะอะไร
อืม
จะดึงจีนกลับมาต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง
ครับ
อีกเรื่องหนึ่ง ที่ประชาชนเขาแคลงใจอย่างมาก จัดการให้ชัดซะ จะเอายังไงกับยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์
อืมห้าพันล้านห้าพันล้านนึกเข้าไว้ <chuckles>
พอรัฐบาลที่แล้วใช้เงิน ห้าพัน ล้านไม่เห็นผลอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลย
พันล้าน ครับ
คุณอนุทิน หามืออาชีพ
อืม
ตั้งเป็นคณะกรรมการ วางยุทธศาสตร์ ซอฟต์พาวเวอร์
อืม
ใช้ ทุน ทางซอฟต์พาวเวอร์ที่เรามี
ครับ
ทุนวัฒนธรรมทุนประวัติศาสตร์ ทุนความงามธรรมชาติ ทุนงานเทศกาล เรามีทุนเยอะ
เยอะอืม
สินค้าหัตถกรรมเราก็มี แต่จะเอามาใส่ในยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ ที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นโลเป็นพายไม่ใช่เป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำได้อย่างไรทำเลยค่ะ
อืม ครับ
คนเขาอยากจะเห็น โอกาสเหล่านี้ถ้าหากเพื่อไทยทำดีๆ เชื่อว่าจะมีคนไหลไปรวมกับภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยอืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าภูมิใจไทยสร้างผลงานในแปดเดือนนี้ ถามว่าลุงป้อม คุณธรรมนัส คุณสุชาติชมกลิ่น
อืม
คุณขิง จะไม่คิดไปรวมกับเขาชูหรือ
<chuckles> ผมว่าคิดตั้งนานแล้วอาจารย์ <chuckles> ตอนนี้คิดแล้วล่ะ
ใช่
<chuckles>
เพราะโอกาสที่ภูมิใจไทยจะชนะเลือกตั้งคราวหน้ามันชัดเจนจะตายไป
ครับ
เพราะแดงก็แผ่ว
อืม
ส้มก็ร่วง ตอนนี้ไม่ใช่ส้มธรรมดา
ส้มเน่า
เป็นส้มเน่า
<chuckles>
หล่นจากต้นเป็นเข่งๆเลยอ่ะ
ครับ
คุณอนุทินไม่ใช่ได้ส้มลูกสองลูกนะคะ
อืม
ได้ส้มเน่าเป็นเข่งเลยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น ความวิตกกังวล ที่มีคนชอบพูดกันว่า ต่อไปนี้แกนนำจัดตั้งรัฐบาลของประเทศไทย หนีไม่พ้นแดง หนีไม่พ้นส้ม
อืม
เราจะต้องเดือดร้อน กับระบอบที่เราไม่ต้องการ เราจะต้องเดือดร้อน กับความพยายามจะเปลี่ยนระบอบการปกครองของไทย เราจะต้องเดือดร้อน กับการสั่นคลอนความมั่นคงของไทย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ โต้ง ความกังวลนี้ลดลงแล้วนะ
อืมสบายใจขึ้นเนี่ยอาจารย์ใช่ไหมครับ
โอ้ยอย่างน้อยตัวพี่นี่พี่คลายไปเยอะเลย
อ่าสีน้ำเงินสักอย่าง
พี่ไม่เชื่อว่าประเทศไทยมันจะมีแค่ส้มผสมแดงไม่ใช่แล้ว
ครับ ครับ
น้ำเงินค่ะ
อืม
และหลายๆสี
อืม
ก็น่าจะมีความพึงใจ ในการจะไปเสริมทัพน้ำเงิน
ครับ
ให้มีความเข้มแข็ง จนสามารถต่อกร กับแดงที่ร่วง เพราะปรากฏการณ์อังเคิล และส้มที่เน่า เพราะมุ่งเน้นแต่แก้รัฐธรรมนูญ
อืม
มุ่งเน้นแต่การเลือกตั้งคราวใหม่เพื่อจะได้เป็นรัฐบาล งั้นภูมิใจไทยต้องทำต่างจากเขาคือมุ่งเน้นพัฒนาและแก้ปัญหาเพื่อประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชน
ครับ
ที่ฝากเอาไว้แต่เรื่องหนึ่งนะ
อะไรฮะ
ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์หามืออาชีพมาช่วยค่ะ
หาไปเสร็จด้วยไหมครับ
อย่าทำกันเองแบบเตี้ยอุ้มค่อมนะคะ
<laughs>
มึงก็เตี้ยกูก็ค่อมนั่งคุยกันประชุมกันไปอีเตี้ยมันจะพูดว่ายังไงอีค่อมมึงจะพูดว่าอย่างนี้เหรอ
<chuckles>
มันต้องหามืออาชีพมาไม่งั้นก็อีเตี้ยอีค่อมก็นั่งคุยกันไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก
อืมครับ
ขณะเดียวกันเรื่องของสงครามข่าวก็เช่นเดียวกัน
อืม
หามืออาชีพ มาช่วยวางยุทธศาสตร์ ไม่งั้นจะพ่ายแพ้พรรคประดิษฐ์วาทกรรมนะ
อืม
พรรคประดิษฐ์วาทกรรมเนี่ยเขาเก่งทั้งประดิษฐ์วาทกรรมและยังเก่งโซเชียลมีเดียด้วยนะจะบอกให้รู้ด้วย
ครับ
อ่ะ เอาเป็นว่าเวลานี้ พี่มองเห็นโอกาสของพรรคภูมิใจไทย
อืม
แต่จะคว้าโอกาสนี้ได้แค่ไหนอย่างไร หรือ จะถอดถนอมน้ำใจอีเตี้ยอีคอม
หรือ
และไม่เอาใครเข้าไปเหยียบหัวเขา แล้วก็พ่ายในที่สุด
อืม
โอกาสมาแต่มิได้คว้า
อืม
สำนวนของฝรั่งเขาบอกว่า opportunity knocks
อืม
but once only postmen ring twice
ครับ
เขาบอกโอกาสถ้ามันจะเคาะประตูบ้านเรามันเคาะแค่ครั้งเดียว
อ๋อ
ถ้าเราไม่ขานรับมันก็ไปเลย
อ่ารีบๆคว้าซะ
มีแต่บุรุษไปรษณีย์เท่านั้นที่จะเคาะหลายหนนะ
อืมครับครับ
บุรุษไปรษณีย์กดกริ่งหนึ่งไม่มา กดกริ่งสองยังไม่มา กดกริ่งสามเอากูไปก่อนวะ แต่ถ้าเป็นโอกาส กดหนเดียวไม่มากูไปแล้ว
ไปเลย <laughs>
อ่าเพราะฉะนั้นก็บอกคุณอนุทินนะว่า opportunity knocks but once โอกาสหากจะเคาะเคาะครั้งเดียว
ครับ
โอกาสไม่ใช่บุรุษไปรษณีย์
อืม
ที่จะเคาะหลายๆครั้ง
ครับ
คว้าให้ดี มีหัวใจ เพื่อประเทศชาติและประชาชน
อืม
ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของตนหรือของใคร แต่ต้องของประเทศชาติและประชาชนเท่านั้น
ครับ
จึงจะเป็นการคว้าโอกาสนี้อย่างงดงามด้วยคนที่มีหัวใจรักชาติรักแผ่นดินนะคะ
อืม ครับได้ครับอาจารย์เอาละครับรบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ